ดอกนี้สะดุ้ง บิ๊กโจ๊กสวนกลับ ลูกน้องตลบหลังสินบนทองคำ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมทนายความเดินทางมายังกองปราบ พร้อมให้สัมภาษณ์เรื่องสินบนทองคำ 246 บาทว่า เมื่อถูกลูกน้องตัวเองกล่าวหา ก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอน ทุกวันนี้ที่ผมเดือดร้อน ก็เพราะลูกน้องไปยุ่งเกี่ยวข้องกับมินนี่ ไปยืมเงินโอนเงิน แล้วเดือดร้อนมาถึงผม แต่ตั้งแต่เกิดเรื่องไม่มีใครถูกให้ออกจากราชการ มีผมเพียงคนเดียวที่ถูกออกจากราชการ แต่ลูกน้องผมแค่ถูกพักราชการเท่านั้น ทั้งที่ผมเป็นแถวที่ 3 แถว 4 ไม่ได้เป็นตัวการ แต่ทำไมกระบวนการจัดการผมมันเร็วมากเลย ผมจึงตั้งข้อสังเกตว่าวันนี้ผมไม่ได้รับความยุติธรรม ตั้งแต่เกิดเรื่องผมไม่ได้ติดต่อกับลูกน้องคนนี้มาเป็นปีกว่า ซึ่งผมทราบว่าเขาไม่พอใจ มีอะไรโกรธเคือง โทรมาต่อว่าผมผ่านลูกน้อง กรณีที่ผมไปไลฟ์สดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมินนี่กับเขาทำให้เขาไม่พอใจ บอกว่ากระทบครอบครัว ซึ่งผมก็ต้องพูดความจริงให้สังคมรับรู้ และเชื่อว่านี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาฟ้องผม และมองว่าพวกเขาอาจจะไปฟังคำพูดของใครมาหรือไม่ ไปหลงผิดอะไรหรือไม่ จะมีคนพากลับเข้ารับราชการ ผมแค่อยากถามลูกน้องกลับว่า มั่นใจเหรอว่าจะกลับเข้าราชการถึงทำแบบนี้ มั่นใจเหรอว่าจะไม่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ หรือถูกทิ้งไว้กลางทาง ที่ผ่านมาในวงการตำรวจเขารู้ดีว่าผมเลี้ยงลูกน้องดีมาโดยตลอด ยอมรับว่าเสียใจ แต่ก็ไม่ตำหนิ เข้าใจว่าทุกคนต้องเอาตัวรอด แต่ว่าการเอาตัวรอดไม่ควรทำแบบนี้ ส่วนจะแฉอะไรผมก็ตาม สบาย ผมจะสู้ตามกระบวนการ